ชวนชื่นคาเฟ่สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่ดูไม่ได้ มุกตลกไม่ต้องตกใจเรายังมีมากมายให้ท่านได้ชมกัน
วันนี้กระผม อุดมศักดิ์ มีนาฏศิลป์มาฝาก กับมิตรรัก น้องพี่
แปลเป็นอาจารย์ช่องสิบเอ็ดเลย
ทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ท่านจะสนุก สดใส
อ๋อนี่
นั่งดูกันแบบ สบาย
มีท่าบอกด้วย
ทางช่องไอ ทีวี คิดถึงอุดม
ไอไอ
วันใด เชิญโทรหาได้ทันที
แฮ่แฮ่แฮ่
มั่วมั่วมั่ว
มีลำซิ่งลำเพลินไหม หลายลำเหลือเกิน
ทุกวันนี้ข้าพเจ้าราชัน มาร่ำเรียนในวิชาในสำนักดาบของราชครู
ข้าพเจ้าลาเชียง
ไม่มีอ่ะไม่มีละลาเชียง
มั่วมั่ว แกน่ะชื่อกุนเชียง
ทำไมล่ะ ก็นั่นแหละให้มีลาจะได้เหมือนกัน
กุนเชียง
อะไร
พ่อฉันน่ะรับราชการอยู่ในวังหลวง
ใช่
บ้านฉันได้ร่ำรวย
แต่ในบ้านเราเนี่ย มาพูดถึง
แม่ครูแช่มช้อย
แม่ครูแช่มช้อย
ท่าทางแปลกๆนะพักเนี้ย
ดูในสายตาเลยต้องแปลกหรอกเขาแอบรักเอง
เหรอ
นี่เขาเป็นลูกสาวราชครู แต่
ไม่เป็นไม่เป็นไรหรอกนะ
ฉันไม่คิดจะไปเด็ดดอกฟ้าหรอก
อาธนาเชื่อไหมวันนี้ต้องมาเอ๊ะใครเดินมา
โอ้โหรู้เลย
โอ้ไวจริง
และแฮกชวนชื่นรับบทเป็น แชมชอยสาวที่แอบหลงรัก ราชัน
เราเองชื่อว่าแช่มช้อยเป็นลูกสาวราชครู หลงรักท่านราชันมานานแล้วแต่เขาไม่เคยหมายตาเราเลยอ่ะ
นี่
เห็นทีวันนี้จะต้องอ่อยเหยื่อซะหน่อยแล้ว
ตกใจอะไรอ่ะ
เมียนไปตามราชครูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่เมียนี่แหละแช่มช้อย
นี่
ฮะ
ตะเงิง
โอ้โห
นี่แชมป์ช้อยเหรอ
ขา
นี่นี่นี่
คุณคุณมหาเหยิน
คุณเชียงคุณเชียง
ราชันนั่งบนอยู่
อ๋อเป็นโอกาสเหมาะของเราแล้ว
นี่บ้านฉันนี่รวยจริงๆนะสักวันที่จะพาแกไปเที่ยวบ้านฉัน
สักวันนึงเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ใครคงมาทำตกโยนทิ้งไปเถอะ
ไอ้มหาเหยิน
อะไรอ่ะ
นั่นของฉันยกส่งฉัน
ทำไมอ่ะ
แช่มช้อย
เฮ้ย
ท่านราชัน ท่านเนี่ยดูสายตาก็รู้จีบเขาใช่ไหม
เอออะไร
เขายังไม่ได้พูดอะไรเลยแช่มช้อยแต่ฉันนะเข้าข้างแช่มช้อย
เออ
เออ
เดี๋ยวมีรางวัล
จริงเปล่า
เออแช่มช้อยครับแล้วมาทำไมในห้องผู้ชายเนี่ย แช่มช้อยครับเดี๋ยวผมสองคนเนี่ยก็จะไปลานซ้อมแล้วแล้วคุณมาเนี่ยโตต้องมีธุระด่วนแน่ๆเลย
ค่ะ ก็แบบว่าไม่เชิงอ่ะคันเชียว
เฮ้ย แช่มช้อย
คันจัง
แล้วก็ไม่บอกว่าคัน
โอ๊ยไม่ต้องมายุ่งกับฉันได้ไหม
เอ้าแล้วก็ไม่บอกอ๋อ
ปล่อยเขา เออปล่อยเขา
แช่มช้อยมีอะไร
พระราชัน
มีอะไรเหรอ
อะไรกัดหลังอะ
ไหน
คันจังเลย
ไหน
ดูสิ
โอ้ย
ยุงตัวเบ้อเร่อเลย
เฮ้ยไหนดู โอ้โห โอ้โห แหมสกุลมากเลย
ยุงเหรอ
อิตาบ้า
เอ้า
มือมีทำไมไม่ใช้
ไม่รู้ไม่บอกอะไรกัดหลัง
นี่
มีธุระอะไรเหรอ
ท่านราชันเรามาพูดกันตรงๆเลยดีกว่า
ว่า
ท่านชอบเราไหม
หืม นี่
ไม่เลย
เฮ้ย
เอ้าก็พูดกันตรงๆก็ตอบตรงๆไงไม่เลยแต่ไม่รังเกียจ
อ๋อเห็นไหม
แสดงว่าชอบเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราพูดกับท่านตรงๆเลยนะในฐานะที่เราเป็นสตรีเพศเราย่อมมีความละอายอยู่แก่ใจอยู่แล้วบอกบอกตรงๆมาเป็นผัวเรามา
ถูกต้อง อ่ะ
แม่ครู
มันต้องดูซอฟต์หน่อยใช่ไหม
อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยแม่ครูเป็นถึงลูกราชครูไอ้นี่เป็นคนธรรมดาอีกอย่างมันเด็กผมก่อนได้ไหม
เฮ้ย เขาชอบคนนี้
รักผมแน่
แล้วหลวงชาติถูกฟันบาดเจ็บโซซัสโซเซมา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเขาบาดเจ็บ อ่ะเดี๋ยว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 
โว้ย
ทำไมอ่ะ
จะบ้านี่ก็เหลือเกินจริงๆคนจะเข้าได้เข้าเข็มจังหวะอย่างเงี้ยไม่ได้มีมาง่ายๆนะมองไปนอนที่อื่นมาโซซัสโซเซในบ้านฉันชอบเราไหม
ไอ้อะ
พูดมีช่องไฟเลยนี่พ่อฉันเอง
พ่อ
พ่อฉัน
เฮ้ย
พ่อพ่อ
ถูกฟันมา
พ่อท่านเหรอ
พ่อครับนี่พ่อฉัน
คุณพ่อค่ะคุณพ่อเป็นอะไรมั่งคะดูสิแผลเวอะเลยอะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะช่วยรักษา
เปลี่ยนเร็วมาก
อ๋อเป็นอะไรคะ
พ่อไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกับใครแล้วใครทำร้ายพ่อมา
คุณพ่อคุณพ่อรู้ยังลูกสะใภ้
เฮ้ย ให้พ่อลูกเขาถามไถ่กันก่อน
ไม่ใช่พ่อนี่ลูกสาวราชครู
เป็นลูกสะใภ้ในอนาคต
อย่าเอามาทำพันนะลูก
ทำไมพ่อ
อุบาทอย่างนี้เอามาเลย
อ้าว
พ่อพ่อบอกราชันที่ว่าใครทำร้ายพ่อน่ะ
ราชบุตร อนุชิตพร้อมด้วย บัญชา
เป็นความจริงเหรอพ่อ
สดับโสดพจนาข้าตก ใจ
เฮ้ย
อนุชิตบัญชาทำได้อะไร
ไม่ต้องร้องหรอกจะร้องทำไม
อะไรใครอ่ะ
ไม่ใช่หน้าที่กันเลยพ่อ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด
อะไรพ่อ
พ่อเป็นห่วงราชบุตรอัญเชิญ
พ่อเป็นห่วงราชบุตรอัญเชิญ
โอ้ยเดี๋ยวจะร้องทำไมเนี่ย
พ่ออยากให้เจ้าเดินทางเข้าวังหลวง ไปเป็นทหารแล้วก็คอยดูแล ราชบุตรอัญเชิญแทน
ได้
ท่านพ่อ
ฉันจะรีบไปเลยพ่อไม่อยากจะอยู่ที่นี่รีบไปไกลเลยเอางี้
เอาไง
เชมช้อยฉันขอฝากพ่อไปด้วยนะ
ได้
ลูก จะฝากพ่อไว้อยู่กับอีนี่เหรอ
ฝากไว้ก่อนนี่แชมช้อยไม่น่าโง่เลยนี่จะบอกอะไรให้
อะไร
ใช่ไหมเล่าชอบราชันใช่ไหมเล่า ไม่ได้ลูกฝันพ่อเลย
เดี๋ยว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  นี่ไปนานเท่าไหร่ เจ็ดวันถ้าไม่กลับมาฉันเอาพ่อมาเป็นสามีฉันเลยนะ
เฮ้ยบ้าเหรอโอ้ยดูดูสายตา
พ่อด้วย
ฉากต่อมาขอย้อนนำท่านผู้ชมมายังห้องบรรทมของอัญเชิญ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหลวงชาติเนี่ย จะฆ่าเสด็จพ่อของเรา
ในขณะนั้นเอง อนุชิต ก็ได้ย่องมาห้องบรรทมของอัญเชิญ หวังจะทำไม่ดีไม่ร้าย
หัวใจมันนึกตอนดึกสงัด วันนี้ต้องจัด กันสักดอก เราย่องเข้ามา เราไม่ได้บอก เอาความจริงออกหน้าไม่ได้ วันนี้จะดอด ไปกอดไปฟัด เสียให้ผมดัด กระจาย
Stop คุณผู้ชมครับ อนุชิตย่องเข้ามาในห้องบรรทมของอัญเชิญหวังจะปลุกปั้มทำเมียเรื่องราวกำลังเข้มข้นสนุกสนานแบบลิเกชวนชื่นอนุรักษ์ของไทยไว้แต่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ
แกะกระดุมเสื้อออกเลยจะได้รู้เป็นผู้หญิงผู้ชาย
เฮ้ย มาตีฉันทำไมเนี่ย
ไม่บอกจะแกะได้ไงถ้าเกิดเขาเห็นล่ะเขารู้ข้าก็ผิดเด้
ไม่มีมารยาท
อยู่ไม่มีใครเห็นเดี๋ยวฉันจะไปดูต้นทางให้เอง
ตะโกนดังๆนะ
อะฮะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
โล่งโล่ง
เฮ้ย เฮ้ยลูกชิ้น
โล่งโล่งโล่ง โล่งเลยตามสบาย
โล่ง คุณนะสิ
ไม่เหรอ
มีคนมาเห็นแล้ว
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่ดูไม่ได้ มุกตลกไม่ต้องตกใจ